X 1.0
สวัสดีเพื่อนๆช่วงตอน
ข้อความทรู X 1.0
เย็นๆนะครับ เป็นช่วงบรรยากาศใกล้ค่ำ วันนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ กับความสำเร็จ ที่เราได้รังสรรค์ได้ทำนะครับ กับตะกร้าสี่เหลี่ยม รุ่นจิ๋วนะครับ รุ่นจิ๋ว ขนาดกระทัดรัดเหมาะมือแล้วก็สวยงามนะครับ อันนี้เราลงแลกลงสีลงกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตะกร้ารุ่นจิ๋ว หลังจากที่เราได้ไปเอาหวายมาเมื่อวานวันนี้ก็ นะครับ ได้มาทาสีตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมาก เป็นรุ่นที่ถือว่ากระทัดรัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ กับตะกร้ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เป็นตะกร้าที่เราได้ คัดสรรแล้วก็รังสรรค์ เป็นอย่างดีนะครับ เราได้ย่อส่วนจากตะกร้ารุ่นใหญ่นะครับ ลงมาให้เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น รุ่นจิ๋วนะครับที่ไม่ได้ใช้ แบบหรือใช้โครงในการขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการสานขึ้นเลย นะครับ เป็นรุ่นกระทัดรัดเหมาะมือแล้วก็สวยงามมากนะครับ เหมาะ สำหรับหน่วยงานราชการแล้วก็ ทุกคนที่นิยมแล้วก็ชอบนะครับ เกี่ยวกับงาน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมาขึ้นเว
หัตถกรรมงานจักสานนะครับ เป็นงานที่เราทำด้วยมือเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ สวยมาก นะครับ เนี่ยครับ สวยจริงๆนะครับ รับรองว่าถูกใจมากๆ ใครที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับงานหัตถกรรมงานแฮนด์เมดงานที่ทำด้วยมือนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กับช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุชในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่เราเตรียมนะครับ ที่จะทำเป็นตะกร้าทรงกลม ที่เตรียมไว้นะครับ ที่เตรียมไว้ แต่ ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ แต่ตะกร้าสี่เหลี่ยมรุ่นเล็กนี่เราขึ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดภายในนะครับที่ให้เห็น แล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นลวดลาย ด้านบนนะครับลวดลายหูหิ้ว นะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวย นะครับใครสนใจอยากได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อ แล้วก็สอบถามกันได้นะครับ กับช่องนี้แหละครับ ช่องประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ เป็นงานของผู้พิการทางสายตานะครับ เป็นงานหัตถกรรม งานที่ทำด้วยมือ เรามีการผสมผสานใช้หวายแท้ แล้วก็บวกกับไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็น ตะกร้ารุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้จะมีลักษณะพิเศษนะครับ ปกติแล้วรุ่นจิ๋วเราจะวางช่องลายแค่ช่องเดียวนะครับ หรือจะเป็นตะกร้าขนาดกลางนี่เราก็จะวางไว้ช่องเดียว แต่นี้เราวางไว้2ช่อง นะครับ กับช่องหวายนะครับ ช่องลายที่ทำด้วยหวายนะครับ เนี่ยวางไว้2ช่องเลยนะครับ สวยงาม แล้วก็ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีการฉลุลายนะครับ เหมือนกัน เหมือนกับตะกร้ารุ่นใหญ่ทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าหูหิ้วจะเล็กลงให้เหมาะกับตัวตะกร้า นะครับให้เหมาะแล้วก็กลมกลืนนะครับ ให้ดูแล้วสวยงามนะครับ เป็นงานที่ พยายามคัดสรรแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆสนใจ นะครับ นี่แหละครับเป็นฝีมือของผู้พิการทางสายตา เป็น ฝีมือการทำงานนะครับที่ พยายามพัฒนาฝีมือของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ได้นำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นกันว่า ผู้พิการทางสายตานะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง และงานจะออกมาในรูปลักษณะแบบไหน นะครับ มีความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่เป็นงานที่เราได้ทำ บวกกับนะครับ การ ย่อส่วนย่อขนาดลงนะครับ จากขนาดที่ใหญ่ นะครับ ก็เหลือเป็นขนาดนี้นะครับ เพราะว่า บางคนไม่ชอบตะกร้าใหญ่ๆ แต่ชอบเล็กๆ กระทัดรัดเหมาะมือ บางคนก็ชอบขนาดกลาง บางคนก็ชอบขนาดใหญ่นะครับ ความชอบก็แตกต่างกันออกไป แต่จิ๋วก็ไม่ได้จิ๋วมากนะครับ สามารถจุของได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่เหมาะกับการใส่หนังสือใส่เครื่องสำอาง แล้วก็เหมาะกับการใส่ของชำร่วย นะครับ เพื่อมอบให้กับบุคคลที่สำคัญเหมาะ เหมือนกันนะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับของชำร่วยนี่ จะถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ตะกร้ารุ่นนี้นะครับ ทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตาม การทำงานของประสิทธิ์ ชุมภูนุชไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรดีๆใหม่ๆแปลกๆผมก็จะได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน นะครับ อยู่เสมอนะครับอยู่เรื่อยๆ นะครับ วันข้างหน้าก็จะมีเป็นงานที่ ถือว่าเราไม่ค่อยได้ทำกันมากนะก็คือเป็นการทำรอบนะครับ แล้วก็ทำใส่ เดี๋ยวจะได้นำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับว่า ผู้พิการทางสายตานี่สามารถทำได้ดีขนาดไหน แล้วผลงานที่ออกมานี่จะอยู่ในรูปร่างลักษณะไหนนะครับ เราก็มาติดตาม มาดูกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ
กลับ